ฮัลโหลครับ bro ไม่ได้เล่นนานจัดแป๊บนึงรับ quest ก่อน เฮ้ย โลโลเฮ้ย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  โอเคเราก็มาเล่น อัปเดต Halloween กันสักทีนะก็มาตั้งแต่วันที่เจ็ดวันนี้วันที่อะไรวะก็เป็นอีเวนต์ใหม่เนาะวันที่ยี่สิบสองละ <laughs> วันนี้ผมว่าจะมาล่าบอสเนี่ยสามตัว เรามาดูกันว่าอัปเดต Halloween ปี สองพันยี่สิบห้า มีอะไรนะ ว้ายไม่ได้เล่นนานจัดนี่ไงนัดหนึ่ง มั่วมั่วทรง ก็ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปไม่เล่น ที เอฟ สอง เลยเว้ยไม่ได้แตะคอมเลยดีกว่าอย่างงี้ <laughs> คืองานที่มอมันเยอะมากๆเลยแล้วผมเป็น head หลายอย่างมากเลยนะเออก็เลยไม่มีเวลาจะแตะเลยนะต้องขออภัยด้วยจริงๆโอ้โหกลับมาเล่นก็ยังรู้สึก สนุกเหมือนเดิมทุกคนคิดถึงทุกคนมากผมมาละผมมาแล้วไงแล้วผมมาแล้วไง โว้โว้ ใจเย็นดิเฮียก็ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการแบบผมก็เห็นว่าเกม ที เอฟ สอง นี้ก็งี้หายไปหายไปนะเงียบเลยนะเออผมก็จะมารันแล้วตอนนี้ อยากให้เกมมันกลับมาเหมือนเดิมนะ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเวลผมก็เห็นว่า ที เอฟ สอง ช่วงนี้ก็ดูเงียบๆนะแต่ผมก็เห็นข่าวไอ้ เกม ที เอฟ สอง ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ๋อ ที เอฟ สอง Classic เออ ที เอฟ สอง Classic มันมาแล้วผมก็อยากแบบโอ้ผมไม่พลาดแน่นอนสำหรับ ที เอฟ สอง Classic นะแต่รอให้มันเปิดใน Steam ก่อนนะผมไม่อยากไปโหลดใน Google ผมไม่อยากไปโหลดใน Google นะทุกคน Google อะไรวะมามาพี่มาช่วยแล้วไปไปไปตามมาตามตามพี่มา ตาเอ๋ตัวเองอะไรจะเป่าอะไรฮะหมด ชนะละแชล ห้าสิบละ โอเคเพิ่งจบแมปแรกเอง ฆ่าด้วยฟักทองเลยเหรอ ยากจัง ช่วงนี้ช่วงนี้ผมก็ปิดเทอมนะก็เลยมาทำได้แบบแต่ถ้าเปิดเทอมอะคือแบบ เวลามันมันมันแทบไม่มีเลยอะอยู่มอแบบ second home อะทุกคนเข้าใจปะ <laughs> ค่าเทอมก็จ่ายเยอะค่าเทอมก็จ่ายด้วยกันนะทำไมผมต้องทำเยอะด้วยวะไม่เข้าใจแต่ก็ แต่ก็น่า ก็อยากทำอ่ะเออก็คือชีวิตมหาลัยมันก็มีครั้งเดียวในชีวิตอ่ะเออแล้วแบบถ้าผมจบไปอีกสองปีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะไม่มีทางแบบมาได้ feel อย่างนี้แล้วอ่ะเออเข้าใจ get feel ว่าแบบถ้าเราไปทำงานอ่ะเออแล้วเราจะไม่มี feel อย่างเงี้ย feel แบบอยู่กับเพื่อนทำงานกับคนแปลกหน้าแล้วบางคนคนผมทำงานกับคนแปลกหน้านี้แล้วแบบ ได้เพื่อนในมอมาเยอะมากเลยนะทุกคนเออ ก็พูดเก่งขึ้นเยอะอ่ะเออ ก็ปกติผมเวลาผมจะเป็นผมเป็นพวก introvert <laughs> ก็คือแบบถ้าไม่สนิทผมก็ไม่ปากเยอะอ่ะก็ไม่พูดก็ไม่คุยเยอะอ่ะเออ ก็แบบ ถ้าใครอายุเท่ากับผมเนี่ยเรียนมหาลัยชีวิตมหาลัยเนี่ยคือจะเข้าใจผมเลยว่าแบบ ไอ้เหี้ยแม่งเหนื่อยมากจริงๆที่จริงตอนเรียนปวสเนี่ยอาจารย์ช่วยผมเยอะมากเลยนะเพราะผมส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเกเรเด็กเกเรอยู่พอสมควรอ่ะเออ แต่อาจารย์ก็ให้ผ่านมาได้นะผมไม่เคยติดศูนย์ติดรอเลย เออแต่การมาอยู่มหาลัยเนี่ย โคตรลุ้นเลยการติด F ครั้งหนึ่งเนี่ยแม่งแบบคือมึงคือคือคุณจะเสียเวลาไปเทอมนึงอ่ะเพื่อไปเรียนตัวเดิมที่คุณติด F อ่ะเออก็คือมันมันวัดน่ะมันกดดันมากทุกคน มันกดดันมากจริงๆเดี๋ยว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 คุณจะตายจะทำแบบให้คุณอ่ะเออการเรียนเทอมนึงอ่ะของวิชานั้นอ่ะถ้าติด F มาคือเทอมหน้าก็ต้องเรียนอีกถ้าเป็นภาคบังคับนะถ้าเป็นตัวบังคับอ่ะเออเอ้ยตัวปกติตัวเสรีตัวพวกแบบเรียนข้างนอกอ่ะเออมันติด F ไม่เป็นไรหรอกเออแต่ถ้าติดแบบตัวบังคับติดในสาขาเนี่ยโอ้โหหนักเลยก็คือจะต้องเสียเวลาไปหนึ่งเทอมเต็มๆเลยนะเพื่อเรียนตัวนั้นตัวเดิมอ่ะให้มันผ่าน F อ่ะเออ ผมก็เลยบอกว่าการเรียนมหาลัยเนี่ยแม่งตอนแรกผมคิดว่าชิลนะแม่งพอไปเรียนจริงแม่งโอ้โหไม่ชิลนะทุกคนคือแบบมันกดดันหลายอย่างมากค่าเทอมก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมกดดันเหมือนกันนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแพงนะก็สงสารพ่อแม่นะก็อยากแบบถ้าใครแบบ พอจะมีการงบสนับสนับสนุนก็สามารถ donate มาได้นะนะ <laughs> คือตอนนี้ผมคือตอนเนี้ยผมอยู่ปีสองแล้วใช่ปะก็คือ ตอนปีหนึ่งอ่ะคือผม โคตรเละเลยเว้ยคือแบบเละมาก คือแบบโอ้โหแสงสีเชียงใหม่มันสุดยอดจริงๆนะก็คือแบบหลงไหลในแสงสีเสียงอะนะเออ ก็คือแบบปีหนึ่งเป็นปีที่รั่วมากแล้วก็สนุกมากเช่นกันนะปีหนึ่งกิจกรรมเยอะมากปีหนึ่งกิจกรรมเยอะมากก็ส่วนใหญ่ผมก็จะเข้าร่วมกับจะทั้งหมดเลยนะก็ถือว่าปลดตกปลดทุกข์ไปแล้วกันว่าขอตอบว่าผมหายไปไหนอะนะเออก็ไม่ได้เคลื่อนไหวเลยนะก็ต้องขออภัยด้วยแต่ปีหนึ่งเนี่ยเป็นปีที่มันมากผมเละมาก <laughs> ปีหนึ่งผมเละมากทุกคน ถามพี่เละได้เลยอะเออคือผมเละมากเลยก็คือแบบปีหนึ่งอ่ะคือผมเละมากก็คือแบบสามารถไปถามพี่เลสพี่เจนอะไรใน Discord ได้เลย Discord พี่แกคือผมเข้าไปตอนเมาตลอดเลยเว้ย <laughs> ขอโทษครับพี่พี่ผมขอโทษเด้อ <laughs> จะร้องไห้วะเว้ยเอ้ย หลงไหลในแสงสีกันไปหน่อยวะ ก็คือแบบหลุด หลุดข้อมูลหลุดอะไรไปหลายอย่างมากอ่ะอืมตอนเมาอ่ะอืม <laughs> ผมจะไม่กินเหล้าเอ้ยทำไมเบียร์มันขมจังเลยเดี๋ยวมึงโตเดี๋ยวมึงรู้จักเพราะว่าตอนเด็กผมก็เคยพูดอย่างนี้ไงก็คือแบบเมื่อก่อนอ่ะก็เคยแบบเออแบบกินเบียร์ปุ๊บเออตอนเด็กเนาะเออแบบอุ้ยอะไรอ่ะไม่เห็นอร่อยเลยแล้วเดี๋ยวโตมามึงรู้จักเลย <laughs> โต โตมาเบียร์มันหวานน้อง จริงๆนะโตมาเบียร์หวานจัดเลย นี่ก็สร้างอย่างนั้นแหละแม่งไอ้ชีวิตนี้นี่ไงเอาจริงแต่ใครที่ไม่กินก็ก็ดีแล้วนะมันก็จะแบบจะได้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยประหยัดสตางค์ <laughs> ก็เรียนรู้อะไรมาเยอะนะก็ไม่รู้ว่าจะสามารถพูดอะไรกับใครได้ไหมแต่ก็เดี๋ยวก่อนนะขอขอขอหน่อยแล้ววะ เฮ้ยมันอีโก้อะไรขนาดนั้นนะ อ้าวตายดิ อ้าวมีมุมยิงอย่างงี้ก็หวานเจี๊ยบดิ โอ้ยไอ้ ไอ้ล่าบอสสามตัวอาจจะเป็นคลิปหน้านะเพราะว่าคลิปนี้แม่งมันจริงว่ะอยากให้ทุกคนเห็นว่ะไปลุยดิวะ ไปดิวะ ไปดิวะอย่างเงี้ย ไปดิวะอย่างเงี้ย โอ้โหคำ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  heavy คำ go together เลย มาดิ ฮาโลวีนแม่งแดงเดือดว่ะ ฮาโลวีนแม่งแดงเดือดจริง คำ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  มามามาแค่นั้นแหละสามสี่คนอ่ะเอาดิ คำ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  go together คำคำคำ โอ้โห go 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 สั่งสั่งการไม่ได้เรื่องกูเอง มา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  โอ้โห กินก่อนแล้วกันสิบห้าวิชนะแล้วเนี่ยเราอะ เฮ้ยหลังหลังหลังเข้า เลโก้คำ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 โบ ไอ้เหี้ยลูกหมดน้องช่างใหม่ไงวะ เออก็แค่เนี้ย เออ easy push สิบวิแม่งจะแพ้อยู่แล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่จะแพ้อยู่อันนี้เนียนจังเลย แค่นั้นแหละตาเนี่ย โอเค โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะช่วงนี้ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไปล่าบอสนะเอ้ยเดี๋ยวก่อนเรายังไม่ได้รับ quest เลย เรามาดูกันนะครับว่าของขวัญชิ้นแรกของฮาโลวีนของเราจะเป็นอะไรกัน ฆ่าด้วยระเบิดฟักทองโอ้โหสามอัน โอ้ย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 ใจเย็นครับ เนี่ยเดี๋ยวเรามาล่าบอสกันสามตัวนี้นะ อ่าคลิปนี้แม่งยาวจริงเหมือนแบบเป็นคลิปไม่ใช่คลิปฮาโลวีนอะเป็นคลิปเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าปลดทุกข์ปลดทุกข์ <laughs> มาดูกันครับผม แย่แล้วเอ้ยอันนี้ได้ของแบบอ๋อของฮาโลวีนเหรอ <laughs> ตีนเป็ดตีนเป็ด <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดกดกด subscribe ด้วยนะโอเคก็ช่วงนี้ก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยนะจนกว่าจะแบบเปิดเทอมมาเลยโอเคครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบาย